สวัสดีค่ะ พบกับช่องผักบุ้ง Channel นะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ จะมาพับเหรียญโปรยทานค่ะทุกคน พอดีว่าคุณปู่ของผักบุ้งนะคะ คุณปู่เนี่ยอายุ 70 จะ 80 แล้วนะคะ คุณปู่จะบวชนะคะ บวชวันพรุ่งนี้นะคะ ก็คือวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะทุกคน คุณปู่จะบวชนะคะ คุณหลานก็เลยจะทำเหรียญโปรยทานนะคะ จะพับเหรียญโปรยทานที่ตอนแรกว่าจะพับแบบ ใช้ริบบิ้นนะคะ แต่พอดีว่ากลัวว่าจะไม่ทัน แลกเหรียญมา600 บาท ก็ จะพับไปเรื่อยๆนะคะ จะพับแบบเร่งๆเลยค่ะ เพราะว่ากลัวว่าจะไม่ทัน แลกเหรียญมาแล้วตอนนี้600 บาทนะคะ นี่ เป็นการพับแบบง่ายๆนะคะ โดยใช้ นี่ พอบุ้งจะพับ3ชั้นนะคะ 3ชั้น ก็คือใช้3ใบอย่างนี้ 3แผ่นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่เหรียญ พอบุ้งใส่เป็นเหรียญละ1บาท แล้วก็เหรียญละ2บาทนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเหรียญใหญ่กว่านี้ ดอกจะไม่สวยนะคะ ดอกจะไม่ฟู หลังจากนั้นเราก็เอามาห่อแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้หนังยาง มัด สำหรับคนที่เร่งรีบนะคะ รีบแบบ รีบสุดๆนะคะ ก็จะใช้แบบนี้ มันจะสวยด้วยแล้วก็ สวยง่ายแล้วก็รวดเร็วนะคะ สวยสะดวกรวดเร็ว ถ้าเป็นแบบริบบิ้นก็สวยมากเหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาหน่อย นี่ค่ะ พอเรามัดเสร็จใช่ไหมคะ เราก็มาค่อยๆคลี่ออก นี่ คลี่ออกแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นดอกสวยๆอย่างนี้ค่ะ เนี่ยสวยไหมคะทุกคน อันนี้ดอกสีเหลืองนะคะ อันนี้ดอกสีเหลือง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทางเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะทุกคน นี่สวยมากเลยค่ะ นี่มีดอกสีเหลือง ดอกสีส้มนะคะ สีชมพู อันนี้จะเป็นสลับสีนะคะ หมดไปแล้ว1ห่อนะคะ ทุกคนได้ทั้งหมด 37 ดอกนะคะ เรามาเริ่มห่อที่2กันดีกว่า จะเอาอันไหนดี เอานี้ดีค่ะ สีชมพู 6 6 6สีชมพูน่ารักมากเลยค่ะทุกคน ดูสีชมพู สีสวยจังเลย ตอนนี้ บ่าย 2:38 นาที บุ้งก็พับได้เยอะแล้วนะคะ นี่ เยอะมากเลย แต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะทุกคน ยังเหลืออันนี้อีก 4 ห่อค่ะ นี่สวยมากเลย ได้เยอะมากเลย นี่ ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ mission เรายังไม่ complete นะคะ <laughs> เหลือนี้อีก4ห่อค่ะทุกคน โอเค ไปทำต่อก่อนนะคะ ตอนนี้บุ้งก็ได้เปลี่ยนสถานที่พับเหรียญแล้วนะคะ นี่ มาพับอยู่หลังบ้านนะคะ เพราะว่าเป็นเวลาที่ สามีเลิกงานพอดีนะคะ แล้วก็พี่เขาก็กำลัง มาต่อเติมครัวหลังบ้าน ก็เลยจะมานั่งเอาบรรยากาศชิลๆนะคะ แล้วก็นั่งดูคนทำงานด้วยค่ะ พับไปชิลไปนะคะทุกคนค่ะ นี่นะคะ ที่พับเหรียญ นี่ พับไปเรื่อยๆค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้ว แสงก็จะย้อนๆหน่อยนะคะ มืดแล้วค่ะทุกคน เหลือเท่านี้ เรามาปั่นต่อให้เสร็จกันนะคะ <laughs> ก็พับไปดูดาวไปนะคะ นี่เห็นดาวไหมคะทุกคน มันมืดแล้ว มันมองไม่เห็น ลมก็พัดนะคะ ตอนนี้รู้สึกอากาศจะเย็นๆหน่อยนะคะทุกคนค่ะ โอ้โห เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ ฝีมือผักบุ้งคนเดียวเลยนะคะเนี่ย ทั้งวันไม่ได้อะไรเลยค่ะ นอกจากพับเหรียญโปรยทาน ทำทั้งวันเลยนะคะเนี่ย <laughs> คุณปู่จะต้องภูมิใจแน่เลย ร่วมอนุโมทนาบุญนะคะกับคุณปู่ นี่ สีชมพูสดใสค่ะ ฟุ้งฟิงมุงมิงมากเลย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ Mission complete แล้วนะคะทุกคนค่ะ ผักบุ้งพับเสร็จแล้วนะคะสำหรับเหรียญโปรยทาน งานบวชคุณปู่ค่ะทุกคน เยอะมากเลยค่ะ วันนี้คือพับทั้งวันเลยนะคะ ในที่สุดความพยายามก็ไม่เคยทรยศใครค่ะ ผักบุ้งสามารถพับเหรียญโปรยทานเสร็จ ในเวลา1วันนะคะ นี่เดี๋ยวจะมานับกันนะคะ ว่าได้ทั้งหมดกี่ดอกนะคะ มีแต่ดอกสวยๆค่ะทุกคนค่ะดูสิคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะ เอา เหรียญโปรยทานนะคะ ใส่ถุง นับดีกว่าว่าได้กี่เหรียญนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา3 ทุ่มแล้วนะคะผักบุ้งกำลังจะเอา เหรียญโปรยทานนะคะ ไปฝากคุณพ่อนะคะพรุ่งนี้คุณพ่อจะเดินทางแต่เช้านะคะ ตั้งแต่ตี 2นะคะ เพื่อที่จะไปร่วมงานบวชของคุณปู่ที่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย